แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ ตอนนี้ธนาคารธกส.มีการวางแผนการจ่ายแล้วก็จ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวสำหรับคนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินเป็นของขวัญปีใหม่ ตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 10 ที่มีการโอนเพิ่มเติม รวมไปถึงงวดที่ 11 นะคะ โอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวไปแล้วตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม 2564 มีแผนการจ่ายจากจังหวัดอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสาร และเช็คสิทธิสถานะการโอนเงินรับเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวงวดที่ 11 ด้วยค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะธกส.ก็มีแผนการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวแบบอัตโนมัติโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรสำหรับใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินหรือว่าการโอนเงินเพิ่มเติม ในส่วนของคนที่ปรับปรุงสถานะตัวเองแล้วนะคะ ตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 10 และก็งวดที่ 11 ค่ะ ซึ่งล่าสุดแผนการจ่ายจากสำนักงานธกส.จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็ได้ชี้แจงผ่าน Facebook นะคะของสำนักงานธกส.จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ว่ามีการโอนเงินโครงการประกันรายได้ข้าวงวดที่ 11 นะคะ โดยมีการโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรในวันที่ 29 ธันวาคม 2564 และจะทยอยการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ สอบถามเข้าไปว่ามีงวดที่ 10 ด้วยไหม และยังไม่ได้รับการโอนเงินจะได้รับการโอนเงินหรือเปล่า ซึ่งทางสำนักงานธกส.จังหวัดสุพรรณบุรีก็แจ้งให้คุณผู้ชมที่อยู่ในส่วนของเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวให้ไปปรับสมุดบัญชีหรือว่าเช็คสถานะการโอนเงินจากธกส.แล้วก็คุณผู้ชมได้ฟังแบบนี้นะคะ ลองไปตรวจสอบเช็คสถานะเช็คสิทธิการโอนเงินของท่านค่ะ ว่าได้รับการโอนเงินหรือยังนะคะ ส่วนความคืบหน้าในเรื่องของค่าลดต้นทุนการผลิตรอบ 2 ของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ มีคุณผู้ชมสอบถามเข้าไปว่าได้หรือไม่ทางธกส.จังหวัดสุพรรณบุรีก็ตอบกลับมานะคะว่ายังต้องรออีกค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะถือว่าเป็นข่าวดีจากธกส.จังหวัดสุพรรณบุรี อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของธกส.จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็ออกมาโพสต์แผนการจ่ายด้วยเช่นกันว่าธกส.แจ้งการโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ รอบที่ 1 งวดที่ 11 เพิ่มเติมและงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 10 ด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมาตรวจสอบเช็คสิทธิ์ยอดการโอนเงินผ่าน ATM A-Mobile หรือว่าปรับสมุดบัญชีที่ธกส.ทุกสาขาใกล้บ้านได้ ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะ ในการโอนครั้งนี้มีธกส.สาขากันทราลักษณ์กันทราลม คูขัน ขุนหาร ถนนพระวิหาร น้ำเกลี้ยง โนนคูน เบญจรักษ์ค่ะ ปางกู่ พายุ โพธิสุวรรณ ไพรบึง ภูสิงห์ ยางชุมน้อย ราศีสไลวังหิน ศรีรัตนะ ศรีสะเกษ ห้วยทับทัน และอุทุมพรพิสัยค่ะ ซึ่งจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวอย่างต่อเนื่อง ใครที่ยังคงไม่ได้รับเงิน ยังคงต้องติดตามตารางการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่อง ซึ่ง Esan Zap จะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบอย่างแน่นอนค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ